ดีดลูกลก็จขอทุกท่านระมวังสิ่งของด้วยนะคะขอให้ทุกท่านระมัดระวังสิ่งของด้วยนะคะขณะนี้มีสองหาย,ายนะคะก็เลยเชิญคุณก็ออฟเซนส์แอนออสี่สิบไปที่สิบบีเวอร์ออฟที่บีลองซีก็ออฟ Meu Deus. Attention, please. Mr. Kong Jieji from oh, Eventers, please come to position number four. Mr. Kong Jieji from Eventers, please come to position number four.